ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ผัวคลั่งยิงลูก3 ขวบดับเมียสาหัสก่อนยิงตัวตายตามลูกชายวัย 12 รอด เด็กชายวัย 12 ขวบเล่านาทีช็อกพ่อใช้ปืนยิงน้องชายวัย 3 ขวบดับแม่อาการสาหัสก่อนยิงตัวตายตาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาตำรวจสภ.เหนือคลองจังหวัดกระบี่รับแจ้งมีเหตุยิงกันเจ็บหลายรายในบ้านหลังหนึ่ง หมู่ 2 ตำบลโคกยาง อำเภอเหนือคลองที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียว มีญาติคนเจ็บและชาวบ้านจำนวนมากมายืนดูเหตุการณ์ จากการสอบถามญาติทราบว่ามีคนถูกยิง3 รายถูกญาติและกู้ภัยมูลนิธิประชาสันติสุขเหนือคลอง กู้ภัยเทศบาลตำบลเหนือคลองนำตัวส่งโรงพยาบาล เหนือคลองก่อนจะถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลกระบี่ไปก่อนหน้านี้แล้วภายในตัวบ้านที่ห้องโถงพบมีเตียงนอนหน้าทีวีโดยทีวีและพัดลมในบ้านยังเปิดอยู่ บริเวณหน้าห้องนอนมีรอยเลือดกองใหญ่ ในห้องนอนพบกองเลือดนองเต็มพื้นห้อง บนเตียงนอนมีกองเลือด1 กอง หน้าห้องน้ำซึ่งอยู่ติดกับห้องนอน พบกองเลือดอีก1 กองภายในห้องนอนพบปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม.ตกอยู่ 4 ปลอกหัวกระสุน 9 มม.ตกอยู่1 หัวเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน ส่วนอาวุธปืนพบถูกนำไปตั้งไว้บริเวณศาลาหน้าบ้าน ห่างจากตัวบ้านประมาณ 30 เมตร เป็นอาวุธปืนบาเรตต้าขนาด 9 มม.ภายในแมกกาซีนมีกระสุนอยู่ 3 นัดตำรวจจึงเก็บหลักฐานทั้งหมดไว้ ส่วนคนถูกยิงทั้ง 3 คนทราบว่าเป็นพ่อแม่ลูกประกอบด้วยนายฉัตรชัยอายุ 40 ปีผู้ก่อเหตุ ถูกยิงเข้าบริเวณศีรษะ1 นัดเสียชีวิตที่โรงพยาบาล กระบี่รายที่ 2 นส.ดวงกมลอายุ 40 ปีถูกยิงเข้าบริเวณกลางหน้าผากอาการยังสาหัสนอนไม่รู้สึกตัวอยู่ที่โรงพยาบาล กระบี่รายที่ 3 เป็นเด็กชายบีนามสมมุติอายุ 3 ปีถูกยิงเข้ากลางหน้าผากเสียชีวิตที่โรงพยาบาล กระบี่เช่นกันนอกจากนี้ยังพบกับเด็กชายเอนามสมมุติอายุ 12 ปีซึ่งเป็นลูกชายของนายฉัตรชัยและนส.ดวงกมลนั่งอยู่หน้าบ้านเกิดเหตุด้วยอาการตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอยู่ในบ้านช่วงเกิดเหตุ เด็กชายเอให้การกับตำรวจในเบื้องต้นว่าช่วงเกิดเหตุเด็กชายเอกำลังนอนดูทีวี อยู่ในห้องโถงของบ้านโดยพ่อแม่และน้องชายเข้าไปนอนกันในห้องนอนแล้วทั้ง3 คน ต่อมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดทำให้ตกใจวิ่งออกจากบ้านไปหาบ้านญาติที่อยู่ใกล้กัน ให้ช่วยมาดูที่บ้านก่อนที่ญาติจะเข้าไปดูในห้องนอนเด็กชายเอเห็นปืนยังอยู่ในมือของพ่อ จึงเข้าไปหยิบเอาปืนออกมาแล้วนำไปทิ้งไว้ที่ศาลาหน้าบ้าน จากนั้นญาติจึงรีบช่วยกันลากร่างของพ่อออกมาจากห้องแล้วรีบนำร่างของน้องชายไปส่งโรงพยาบาล และแจ้งให้กู้ภัยมานำตัวแม่และพ่อไปส่งโรงพยาบาล เช่นกันซึ่งตำรวจเห็นว่าเด็กชายเอยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงให้ญาติพาไปพักก่อน แล้วค่อยนัดให้มาสอบปากคำอีกครั้ง ส่วนปมเหตุสยองยิงยกครัวครั้งนี้ตำรวจสอบถามข้อมูลจากญาติของนส.ดวงกมลทราบว่าทั้งคู่มีอาชีพเพาะพันธุ์ต้นกล้าปาล์มน้ำมันขายก่อนจะเกิดเหตุญาติของนส.ดวงกมลเพิ่งมาเยี่ยมและนั่งพูดคุยกับทั้งคู่ที่หน้าบ้านโดยยังคุยกันปกติดีและทราบว่านายฉัตรชัย มีอาการป่วยด้วยโรคประจำตัว ก่อนหน้านี้1วันนายฉัตรชัยออกจากบ้านเดินทางกลับไปพักที่บ้านตัวเองในตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่จนนางสาวดวงกมลเดินทางไปรับกลับมาก่อนวันเกิดเหตุ1วันซึ่งญาติของนส.ดวงกมลก็ยังบอกว่าวันที่ 8 มกราคมนี้จะพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล ในจังหวัดตรังจากนั้นญาติก็เดินทางกลับต่อมาไม่ถึง1ชั่วโมงก็เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ทั้งนี้ตำรวจจะสอบปากคำพยานทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้งส่วนร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองราย มอบให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ